อันนี้มันดูเหมือนกฎหมายไม่มีเลยนะคะวัยรุ่นบางบัวทองยกพวกกันไปบ้านคู่อริ
ครับ
ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบกันไปแล้วไปกันเป็นสิบเดินกลางเข้าไปเลยในซอยเป้าหมายคือบ้านคู่อริ
เนี่ยเดี๋ยวดู
นี่ค่ะ
โอ้โห
ไปปาระเบิดนะคะ อืม
อือหือ โอ้
นี่
โห
เนี่ย ท่านผู้ชมคะวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยตอนเดินเข้าตอนปาระเบิดแล้วก็ตอนเดินออกคือตอนปานี่นี่
อื้อหือ
ตอนปาเนี่ยปาลูกหนึ่งนะคะแล้วระหว่างที่ออกไปอีกสองลูก
โอ้โห
ทั้งหมดสามลูก เนี่ยค่ะ นี่แล้วดูท่าเดินเขานะคะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบกันมาหมดยังกันมาทวงหนี้ นี่นี่ นี่
อื้อหือ
โอ้โห
บ้านนี้เมืองนี้เนาะ
มันเหมือนไม่มีกฎหมาย
อืม
นี่ เหตุการณ์เกิดเมื่อคืนนี้เองนะคะที่ซอยในหมู่บ้านเรืองนครที่บางรักพัฒนาบางบัวทองนนทบุรีค่ะมีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยเป็นคุณลุงท่านหนึ่งบอกว่าตัวเองนั่งอยู่หน้าบ้านพอดีเลย
อืม
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นอกจากจะมาปาระเบิดแล้วคุณลุงเล่าว่าเห็นถือมีดดาบกันมาใหญ่เลยยังถามเลยว่าเฮ้ยนี่ซอยหมู่บ้านนะจะเอามีดกันเข้ามาทำไมพอทักอย่างนั้นปุ๊บสักพักกลุ่มวัยรุ่นก็วิ่งหนีแล้วก็ปาระเบิดคุณลุงบอกตกใจมากเลยค่ะ
ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนั่นแหละ วัยรุ่นมันมา ประมาณสักสิบกว่าขึ้นมาถือดาบยาวๆเนี่ยซ่อนไว้ด้านเนี่ยด้านข้าง เดินมาเป็นพวนเลยสองคนนี้ถือดาบไปว่าไอ้คนนั้นก็เดินตามมาเป็นพวนนะ เราก็เอ๊ะบอกเอา เอาดาบเข้ามาทำไมในหมู่บ้าน พักเดียวมันก็วิ่งไปไปเขวี้ยงระเบิดตรงนั้นน่ะแล้วก็วิ่งกลับไปไปเขวี้ยงข้างนอกอีกอยู่มาตั้งหลายปีแล้วไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขอฝากตำรวจด้วยช่วยมาดูแลหน่อยครับ
นี่คุณลุงยืนยันนะคะว่าถือมีดดาบยาวขึ้นมาเลยแต่ว่าซ่อนไว้คือเอามือเอามือจับไว้ใช่ไหมคะแล้วปลายมันก็ยาวแนบไปกับแขนอย่างเงี้ยค่ะเราดูในวงจรปิดก็อาจจะดูไม่ค่อยออกนี่ยังดีนะพี่ไก่ว่าไปแล้วไม่เจอตัวคู่อริ
อืม ครับ
คือน้องที่เป็นคู่อริไม่อยู่บ้านไม่รู้ว่าถ้าอยู่เนี่ยอาจจะมีอะไรรุนแรงกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่ามีดดาบไปด้วยนะคะทางฝั่งผู้เสียหายนี่บอกว่ารถที่จอดหน้าบ้านโดนสะเก็ดระเบิดทั้งกระจกหน้ารถทั้งประตูเป็นรอยเสียหายตอนนี้แจ้งความไว้แล้วที่สภ.บางบัวทองพร้อมหลักฐานเป็นวงจรปิดค่ะ
ได้รับความเสียหายบริเวณด้านกระจกบ้านด้านหน้าแล้วก็บริเวณด้านข้างประตูรถรู้สึกหวาดกลัวแล้วก็รู้สึกไม่มีความปลอดภัยในชีวิตก่อเหตุคือรุนแรงเกินไปค่ะฝากถึงผู้ปกครองให้ดูแล บุตรหลานของท่านไม่ให้มาสร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นอีก
ส่วนน้องที่เป็นคู่อริอะค่ะน้องเยาวชนเป้าหมายอะเขาบอกเลยว่าเขารู้ว่าเป็นใครคือจริงๆมันไม่ได้มาจากอะไรมากมายเลยนะท่านผู้ชมมันคือแค่การด่ากันไปด่ากันมาท้ากันไปท้ากันมาใน Facebook แค่นั้นเอง
อืม
น้องบอกที่จริงเคยเคลียร์กันแล้วด้วยนะคะเมื่อปลายปีที่แล้วเพราะว่าเข้าใจผิดการเคลียร์กันแล้วนึกว่าจะจบแต่ไม่จบ ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยค่ะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
เพราะดูจากทรงแล้วน่าจะแบบมาหาเรื่องผมเหมือนเจ้าผมจัดเลยอะผมดูจากทรงแล้ว
แล้วแล้วเมื่อคืนนี้เราอยู่บ้านไหม
ไม่ได้อยู่พี่เมื่อคืนผมไปบ้านพ่อรุ่นพี่ผมมารู้ว่ากลุ่มไหน เพราะว่ามันทักมาหารุ่นพี่ผมมันไม่ยอมทักมาหาผมไม่ใช่เรื่องสถาบันเลยผมว่าน่าจะแบบพวกเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยละมั้งน่าจะแบบด่ากันไปด่ากันมาแล้วเหมือนท้ากันนะพี่
ท่านผู้กำกับสภ.บางบัวทองตรวจสอบวงจรปิดแล้วก็จะส่งสายตรวจออกตรวจมากกว่าเดิมนะคะท่านต้องจับให้ได้เพราะแก๊งนี้ทำให้เหมือนกับว่าท้องที่ท่านเหมือนไม่มีตำรวจเลยนะคะต้องจับให้ได้
อืมใช่ น่ากลัวมากครับ